สวัสดีค่ะ ชาวราศีมีนสำหรับคลิปในวันนี้นะ จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีมีนนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะสำหรับชาวราศีมีนจะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมนะ มาดูกันนะคะว่าชาวราศีมีนเป็นยังไงกันบ้าง โอ้ได้ไพ่ Emperor เลย ว้าวนะจริงๆไพ่ไพ่ ตัว King ถือเหรียญนะคะแหม จะมองเป็น Emperor มันก็ไม่ใช่นะ King ถือเหรียญตัวเนี้ยนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะ นะคะ ในเรื่องของความรักแสดงว่ามีใครบางคนเนี่ยพร้อมที่จะ support เราอยู่นะคะ เป็นคนที่มีทั้งแบบ มีความพร้อมดีกว่าใช่ไหม <laughs> มีความพร้อมทุกอย่างนะคะ ในการที่จะเข้ามาแบบ support คอยช่วยเหลือเรานะ คุณได้ไพ่ The Wheel มาด้วย แต่ว่า ไพ่ตามมาไม่ค่อยดีนะคะ คนที่คนเนี้ยโอเคแหละ มันอาจจะเข้ามาแบบจริงๆก็คือดีอะนะคะ คุณสมบัติที่ดีนะคะ เป็นคนที่แบบว่าใครๆก็อยากได้แหม ร่ำรวยเงินทองนะคะ อาจจะหมายถึงคนที่มีธุรกิจของตัวเองก็ได้นะคะ มีหน้าที่การงานที่ดีนะคะ ได้พบได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามัน อืมมันออกมันออกไปในทางแบบรักสามเศร้าอะไรประมาณนั้นด้วยนะตัวเองนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะคะ ในเรื่องของความรักเนี่ย ถึงแม้ว่าคนคนนี้เนี่ยจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติที่เพียบพร้อมมากแค่ไหนก็ตามนะคะ เราเองก็ต้องรู้ด้วยว่าเขามาด้วยเขาอะไรมาด้วยเจตนาอะไรนะ มันมีไพ่เจ็ดดาบเข้ามาอีกนะ มีสิบดาบเข้ามาอีก <laughs> แถมมี Hanged Man เข้ามาอีกนะ มี The Death อุ้ย โอ้หนักเลยนะคะเอาเป็นว่าเป็นคนดีนะ ต่อหน้าก็ดูดี แต่ลับหลังก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังเอาไว้นะ เรื่องของการเป็นชู้กับคนอื่นนะ หรือการนอกใจอย่างเงี้ยนะคะ ต้องระวังระวังเอาไว้ให้ดีๆด้วย โดยเฉพาะเนี่ย คือต้องใช้คำนี้บางบางครั้งเนี่ยนะคะ มันมันเป็นเรื่องที่ เขาเรียกบางทีคนเขามักจะสงสัยว่าทำไมแบบทำไมต้องเจอคนคนนี้อะไรอย่างเงี้ยทำไมต้องเป็นคนนี้ทำไมต้องอย่างนั้นทำไมต้องคือโดยธรรมชาติลักษณะของไพ่เนี่ยเขามักจะบอกว่าเป็นเรื่องของโชคชะตานะ จริงๆแล้วเนี่ยการที่เราได้เจอใครสักคนหนึ่งในชีวิตเราเนี่ยนะคะ แล้วทำให้เรารู้สึกดีๆ รู้สึกมีความผูกพัน รู้สึกเหมือนเคยเจอกันมาก่อน รู้สึกแบบ คุ้นเคยกันอย่างบอกไม่ถูกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันมันเหมือนกับว่าเราเคยเจอกันมาตั้งแต่ชาติที่แล้วอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ เชื่อหรือเปล่านี่ต้องแล้วแต่นะแต่ละคนจะเชื่ออย่างนั้นหรือเปล่านะคะแต่มันไม่ไม่มีคือคุณไม่สามารถที่อธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์นะคะนะคะว่าทำไมถึงเป็นอย่างนั้นนะอธิบายไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยต้องบอกอ่านี่แหละมันเป็นชะตาฟ้าลิขิตที่ทำให้ได้เจอกันนะคะ เพียงแต่ว่าลักษณะการพบเจอกันในชาตินี้มันอาจจะไม่ได้แบบมันไม่ได้สมหวังในสิ่งที่แบบเราอยากจะให้มันเป็นไปนะคะเขาอาจจะแบบ มีคนอื่นอยู่แล้วก็ได้แล้วเราอาจจะแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันมันเป็นเรื่องมันเป็นความรักที่แบบว่ามันไม่ได้ไม่ได้ดั่งใจเราอะเอางี้ดีกว่านะคะเพราะฉะนั้นน่ะเอาเป็นว่าในเรื่องของความรักนะคะถ้าเกิดว่า คุณกำลัง พัวพันกับคนคนนี้อยู่นะคะนะที่สำคัญนะคะอาจจะหมายถึงรักที่แบบห่างกันอะเนี่ย นะคะมันจะมีลักษณะว่าเป็นรักต่างวัยด้วยนะที่อายุห่างกันเยอะๆอย่างเงี้ยนะคะเยอะๆเยอะๆเยอะเยอะโคตรเยอะเลยนะคะ นะคะ อืม มันมันก็ยากอ่ะมันก็ยากแหละนะแต่แต่ถามว่าโอกาสที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่ได้หรือเปล่าเนี่ยนะคะมันมีโอกาสนะตัวเองนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าสิบดาบมาอยู่ตรงนี้ไง นั่นแปลว่าอะไรคนคนนี้เขาอาจจะมีคนอื่นอยู่แล้วแหละนะ ที่สำคัญคือ ทั้งคู่เนี่ยนะไม่ได้เปิดเผยนะ อืมไม่ได้เปิดเผยความสัมพันธ์ให้คนอื่นเขารู้ไง นะคุณน่ะไม่ได้เปิดเผยเขาก็ไม่ได้เปิดเผยเราก็ไม่ได้เปิดเผยแต่ว่ามันก็แบบรู้กันสองคนอ่ะ อืมเป็นความว่าอืมโอ้มันดูซับซ้อนนะ <laughs> ดูซับซ้อนเว้ยคือไม่ได้เปิดไม่ได้ไม่ได้แม้กระทั่ง เขาเรียกอะไรแม้กระทั่งกับตัวตัวเราและตัวเขาอะนึกออกปะ คือเขาต้องใช้คำว่าอะไรคือเขาจะบอกว่าคุณก็รู้สึกของคุณเองเขาก็รู้สึกในแบบของเขาอะนึกออกไหมแต่มันมีอุปสรรคตรงที่ว่านี่แหละคือ มันมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไงเพราะฉะนั้นคือทางที่ดีที่สุดเราเลยรู้สึกเหมือนกับว่าชาวราศีมีนอาจจะรู้สึกต้องต้องหาทางอ่ะอืมเนี่ยคือจริงๆเนี่ย คุณได้ไพ่ Temperance มาด้วยนะ Temperance เป็นไพ่ที่ที่ดีในเรื่องของการแก้ไขปัญหานะเพราะฉะนั้นมันเหมือนกับว่าชาวราศีมีนเนี่ยจะพยายามหาหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดกับทุกๆฝ่ายทั้งตัวเราและตัวเขาด้วยนะทางที่สุดใครอุ้ยอีดอกกูไม่ยุ่ง <laughs> ไม่ยุ่งค่ะ <laughs> นี่ไงเอ็นเลยแปลว่าแปลว่าอะไรแปลว่าถ้าเรื่องของการคบชู้เรื่องการมีชู้เรื่องการลักลอบอะไรไม่เอาไม่ยุ่งไม่เอานะคะถึงแม้ว่าจะมีความรู้สึกผูกพันกันมาก่อนก็ตามนะคะเขาเรียกอะไร ยังใช้สติอยู่นะตัวเองนะ <laughs> อันนี้ก็ยังดีนะคะเอาเป็นว่าคือเอาว่าเราเราอาจจะเจอคนที่เรารู้สึกอย่างนี้แหละแต่ว่ามันไปด้วยกันไม่ได้นะจนกว่านะจนกว่ามันจะมีเงื่อนไขนะตัวเองนะ จนกว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยคือจะยุติความสัมพันธ์กับคนอื่น นะคะ พูดง่ายๆแต่คุณน่ะยุติไปแล้วเนี่ยคุณได้ไพ่ The Death มาด้วยนะ เนี่ยคุณได้ไพ่ The Death ได้ Hanged Man อีกนะคะคือเหมือนกับว่าตอนนี้ไม่ยุ่งก่อนไงเข้าใจไหม ไม่งงใช่ไหมคะคือเราเหมือนกับว่าโอเคเราไปชอบคนนึงแต่คนนั้นก็มีแฟนอยู่แล้วเราก็เลยโอเคอะท่านี้เราไม่ยุ่งดีกว่าอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะมันจะเป็นลักษณะเราไม่ยุ่งแล้วเราก็ไม่ยุ่งไม่ยุ่งคือไม่ยุ่งจริงนะไม่ยุ่งนี่คือยุติการติดต่อยุติการพบเจอยุติทุกสิ่งอย่าง เออประมาณว่าชีวิตใครชีวิตมันชีวิตมันเลยอะเป็นในลักษณะนั้นแต่ถามว่าความรู้สึกในใจยังมีไหมมีนะคะ <laughs> ยังชอบอยู่เลยว่าคืออย่างที่บอกนะมันเป็นความผูกพันที่เป็นแบบ เหมือนเคยรู้จักกันมาก่อนนึกออกปะแต่เป็นความผูกพันที่เรารู้สึกว่ามันมี มันมีอะไรแบบเป็นข้อจำกัดที่เราไม่สามารถที่จะทำตามใจตัวเองได้นะมันจะเป็นลักษณะนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งตัวนี้มันคือ sacrificing นะจริงๆแล้วเนี่ยไพ่ The Hangman มันเหมือนว่าเราเราตัวเราเองอาจจะต้องแบบ คือ เราเองก็ต้องต้องรู้ว่า เอ่ออะไรที่เป็นความสุขจริงๆในชีวิตเรานะการที่แบบ มันเหมือนกับว่าคุณกำลัง อะไรนะแหย่เท้าเข้าไปในที่มันร้อนๆอ่ะนึกออกป่ะคุณอยากจะไปยุ่งไหมล่ะเออนะมันก็จะเป็นในลักษณะนั้นคืออย่าลืมนะคะว่าถึงแม้ว่ามันเป็นความรู้สึกของเราก็จริงนะเขาก็อาจจะรู้สึกดีกับเราก็ได้นะแต่คุณต้องเข้าใจนะคะว่าถ้าเกิดว่าความรู้สึกถึงแม้ว่าเขาจะมีความรู้สึกที่ดีเราแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้เด็ดขาดอะนึกออกป่ะเหมือนกับแบบ ฉันอยากจะมีเธอไว้ทั้งสองคนอย่างเงี้ยมันก็ไม่ไหวป่ะ นึกออกไหมเพราะนั่นคือจริงๆแล้วชาวราศีมีนอาจจะอาจจะไม่อาจจะไม่โอเคกับตรงจุดนั้นก็ได้นะคะเพราะนั่นคือสิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องต้องพยายามถามใจตัวเองก่อนนะว่าเฮ้ยเรารับได้หรือเปล่าสภาพแบบนั้นนะถ้าเกิดว่าเรารับไม่ได้ ก็จะบอกว่ามันยังมีโอกาสดีๆในชีวิตอยู่นะตัวเองนะเอาดีๆนะคะคุณยังมีโอกาสที่จะได้เจอคนอื่นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้ใครจะไปรู้นึกออกไหมในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าคนนี้มันไม่ใช่อ่ะคือมันแบบ มันมันไม่ใช่อย่างที่ควรจะเป็นนึกออกป่ะเออมันไม่ใช่ก็คือไม่ใช่นะไม่ใช่ก็คือไม่ใช่จำไว้นะคะคือถ้ามันใช่เนี่ยมันมันก็จะใช่เองนะคะแต่อีกหนึ่งความหมายที่มันแอบแฝงมาอยู่นะคะในตัวนี้นะคะคือเหมือนกับว่าทั้งเขาและเราคือเราเองอ่ะอาจจะพยายามก็ได้นะคือเขาอาจจะเป็นคนที่แบบประเภทแบบ อยากอาจจะอยากจะรู้จักเรามากขึ้นก็ได้นะอืมนะคะอาจจะรู้จักอยากจะรู้จักว่าเอ้ยคนเนี้ยพื้นเพเป็นยังไงนะคะเป็นลูกเต้าเหล่าใครทำอะไรคือเนื่องจากเนื่องจากว่าคือบางทีการพบเจอกันของคนสองคนนี้มันอาจจะมาโดยบังเอิญไงนะคะและแน่นอนว่า พอมันมีความรู้สึกดีๆแค่กันแต่ประเภทแบบไม่พูดต่อหน้านึกออกไหมเป็นอีนี่เป็นประเภทแบบแอบสืบอะเออเอ๊ะคนนี้ทำยังไงอะไรคืออยากรู้จักเขาแต่ไม่แต่ไม่คุยกับเขาอะ <laughs> ไม่ไม่งงใช่ไหมอยากรู้จักกับเขาแต่ไม่กล้าคุยกับเขาไม่คุยกับเขาทำยังไงอีนี่ก็ไปแอบส่องแอบสืบแอบถามอะไรอย่างเงี้ยเออไปดูว่าเป็นยังไงเขาเป็นคนประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะบางทีแบบอาจจะอยากให้คนนั้นช่วยให้คนนี้ช่วยดูหน่อยนะว่าเอ้ยเขาเป็นยังไงเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นในลักษณะนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะมันคือไพ่ก็สามารถตีความไปในลักษณะนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ใดๆก็ตามสุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยบางทีเราเราเองก็อาจจะรู้จักเขาในระดับหนึ่งนะคะคือคุณต้องเข้าใจนะว่าประเภทแอบส่องแอบตามเนี่ยมันไม่รู้นะว่าข้อที่จริงมันเป็นอะไรเพราะว่าอะไรเออ การสืบค้นเนี่ยมันมีด้วยหลายวิธีนะคะบางทีอาจจะเป็นทางโซเชียลมีเดียก็ได้แต่คุณต้องเข้าใจว่าเวลาที่คุณสืบค้นอะไรก็ตามทางโซเชียลมีเดียมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะที่จะรู้ตัวตนที่แท้จริงบางคนเขาก็ไม่ได้แบบเปิดเผยตัวตนนึกออกปะเออบางทีแบบไอ้ที่เห็นอ่ะมันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดก็ได้ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยบางทีการสืบถ้าคุณอยากจะรู้จริงๆมันก็มีวิธีแหละอ่ามันก็มีอีกหลายวิธีอ่ะตามไปดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยมันก็มีการลงทุนนู่นนี่นั่นหรือแม้กระทั่งให้คนแบบ เป็นพวก stalker อะไรเงี้ย <laughs> จ้างคนมาคอยติดตามมันจะขนาดนั้นไหมล่ะเออจะลงทุนขนาดนั้นบางคนก็ก็มีนะอะไรดีนะคะบางคนก็แบบเออหาชู้หาอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็มีโอกาสเกิดขึ้นไม่ได้โดยเฉพาะคนที่แต่งงานแล้วนะตัวเองต้องเข้าใจนะ คือบางทีคนที่แบบแต่งงานเป็น มีครอบครัวไปแล้วเนี่ยอันเนี้ยเป็นปัญหาเลยนะคะคือมีเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนนะคะมันจะเป็นลักษณะนั้นบางทีอาจจะอย่างที่บอกนะบางทีอาจจะต้องแบบมีจ้างนักสืบสืบด้วย <laughs> ระวังไว้นะจ๊ะ <laughs> สำหรับชาวราศีมีนนะคะถ้าเกิดไปนอกใจอะไรใครเข้ามาเนี่ย อาจจะถูกตามเช็คทีหลังได้นะเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังเอาไว้แล้วกันนะคืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้หรืออาจจะเป็นอีกฝ่ายหนึ่งก็ได้ไงนึกออกปะเพราะฉะนั้นก็ระวังเอาไว้นะคืออย่ามีก็เป็นดีที่สุดแต่ถ้าถามว่าแล้วเธอเกิดว่าชาวราศีมีนมาถามว่าเอ้ยมันมีโอกาสมีเนี่ยมันขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณคุณต้องถามใจตัวเองก่อนว่าถ้าคุณเจอคุณจะทำไงคุณจะแก้ไขปัญหาตรงนี้ยังไงเออเอาดีๆนะมี The Death มารอนั่นเนี่ย <laughs> นะบ้านแตกอะไรอย่างเงี้ยนะมีโอกาสสูงมากเพราะฉะนั้นก็เอาว่าเรื่องของความรักมันอาจจะไม่ได้สุขสมหวังอย่างที่เราตั้งใจนะสำหรับชาวราศีมีนนะคะดูเหมือนว่าจะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราต้องคิดให้รอบคอบต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะถามใจตัวเองก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วคุณต้องการยังไงนะคุณอยากจะใช้ชีวิตแบบไหนนะคะแล้วถ้าคุณเหมือนกับว่าแบบ แผน A แผน B อ่ะถ้าเกิดว่าเราอย่างงี้งี้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วถ้าเกิดว่าเราทำงี้นะมันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับพยายามทำ scenario พวกนี้ขึ้นมานะทำจำลองสถานการณ์เอาไว้มันต้องเกิดอย่างนี้แน่เลยมันต้องเป็นอย่างนี้แน่แล้วถามใจตัวเองว่าคุณอยากจะให้มันเป็นไปในทิศทางไหน นะไพ่ The Temperance เนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่มันไม่ใช่ไพ่ที่ดีในเรื่องของความรักแต่ว่าเป็นไพ่ที่บอกว่าให้พยายามหาวิธีการแก้ไขปัญหาที่ดีที่สุดกับทุกๆฝ่ายเพราะฉะนั้นไอ้คำว่าดีที่สุดกับทุกๆฝ่ายเนี่ยมันอาจจะไม่ได้แบบได้ดังใจเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะทุกอย่างอาจจะแบบ โอเคคุณเขาเรียกอะไรเจอกันครึ่งทางอ่ะอืมพบกันคนละครึ่ง <laughs> คนละครึ่งคนละครึ่งเนี่ยกำลังกำลังดัง พบกันครึ่งทางค่ะเขาครึ่งนึงเราครึ่งนึงแต่อยู่ที่ว่าเราถ้าเกิดว่าเราเรา offer ไปขนาดนั้นแล้วเขายังไม่โอเคเนี่ยอันนี้เราก็ต้องตัดสินใจแล้วว่าเราจะทำไงต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นคือเรื่องของความรักสำหรับชาวราศีมีนก็อาจจะเป็นอีกเดือนนึงที่แบบอาจจะเป็นช่วงนึงแล้วในของชีวิตนะจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ได้สเปคว่าแค่เฉพาะเดือนนี้นะบางคนก็จะคาบเกี่ยวกันแบบนู้นหลายเดือนแล้วบางคนอาจจะหลายปีมาแล้วก็ได้นะกว่าจะเกิดเหตุการณ์นี่บางครั้งนี่กว่าจะจับโป๊ะกันได้มันก็ใช้เวลานะตัวเองนะไม่ใช่แบบแป๊บๆเจอได้มันเป็นไปไม่ได้หรอกบางคนก็เนียนไงใช่ไหมเนียนเก่งอะไรเก่งเนี่ยกว่าจะจับกันได้เพราะฉะนั้นก็เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าเจอเข้ากับชีวิตของตัวเองแล้วก็พยายามคิดให้ดีแล้วกันว่าทางไหนจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดของตัวเราคือเหมือนกับว่าพยายามหาแบบ หาแผนสำรองไว้อะเออคือถ้าพูดจริงๆนะคือคือถ้าไพ่ขึ้นมาในลักษณะนี้มันมันมีโอกาสสูงมากที่แบบจะเป็นการยุติความสัมพันธ์ไงเออมันจะเป็นลักษณะบางทีมันเหมือนกับว่าบางครั้งเนี่ยคือบางคนเนี่ยการที่จะยุติได้นั่นแปลว่ามันต้องผ่านกันมานานแล้วนะอาจจะมีการแบบแก้ไขปัญหากันมาแล้วเคยคุยกันมาแล้วนู่นนี่นั่นแล้วอะไรก็แล้วมันแบบ คือมันไม่รู้จะทำยังไงแล้วไงบางคนจะเป็นอย่างนั้นนะคะคือไม่สามารถแก้ไขอะไรได้อีกแล้วเนี่ยมันก็เหมือนกับแบบพอเถอะ <laughs> พอเถอะนะเออต่างคนต่างไปดีกว่าไหมอะไรบางคนอาจจะรู้สึกว่าการแยกกันอยู่อาจจะเป็นอีกหนทางหนึ่งที่ทำให้ตัวเองมีชีวิตที่ดีกว่านี้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าการที่แยกกันอยู่มันมันแปลว่ามีมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องอ่ะและไอ้คนที่เกี่ยวข้องนี่มันเป็นคนที่คุณแบบรู้สึกผูกพันกับเขามากด้วยนะที่คุณแบบไม่สามารถตัดใจเขาได้นะแต่ว่าไอ้คนที่แบบผูกพันกันมากมันมันมีเงื่อนไขไงมันไม่ได้มาได้ง่ายๆที่บอกไว้ตั้งแต่ต้นนะคะเพราะฉะนั้นคือคุณต้องเลือกได้แค่ทางเดียวอะเอาง่ายๆนะเลือกได้แค่ทางเดียวนะเนี่ยมันจึงมีไพ่นี้ห้อยติดเข้ามาในการ sacrifice เนี่ยคุณต้องเสียสละอย่างหนึ่งเพื่อที่แยกอย่างหนึ่งนั่นแปลว่าคุณไม่สามารถจับปลาสองมือได้นะคะคุณต้องเสียคนหนึ่งไปเพื่อที่ได้อีกคนหนึ่งที่คุณอยากจะได้เพราะฉะนั้นคุณอยากจะเลือกเสียคนไหนเนี่ยมันขึ้นอยู่ตัวคุณในการตัดสินใจนะ ตรงนั้นแหละนะคะก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีมีนนะคะก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับชาวราศีมีนทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะสวัสดีค่ะ